บรรยากาศแบบนี้สิบ่เกิดขึ้นได้เลยนะครับผมหากแบบบ่มีคำว่าวิถีชีวิตอีสานผมว่าคำว่าวิถีชีวิตนี่มันกว้างซะจนแบบเฮาบ่กล้าสิบอกว่าความหมายอีหลีมันคืออีหยังแต่ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้มันบ่ได้มีความหมายแบบตายตัวนะครับสำหรับคำว่าวิถีชีวิตแต่ผมว่าความ
ขาใหญ่
ปิดลองทำใส่หน้าดิพี่ก็
สวยงามมันน่ะตายตัวแบบเป๊ะๆเลยครับเพราะว่าบ่ว่าสิกลับมาเฮ็ดแบบนี้อีกจัก 10
ไปดูคนแดกหน้าได้เลย
อุ้ย
เทื่ออีก20 เทื่อสุดท้ายแล้วมันก็มีความสุขคือเก่าบ่ว่าเฮาสิห่างหายกับมันไปอีกโดนปานใดบ่ว่าเฮาสิผ่านเรื่องราวนี้มาอีกแล้ว20ปี30ปีแต่ว่าเฮากลับมาเฮ็ดภายในปีเนี่ยมัน
อยู่ที่ตีนอันนึง ขอดูหน่อย
ที่ 30ตามีเลย
ก็ยังมีความสุขคือเก่านะครับฉะนั้นแล้วบ่ได้บอกว่าให้กลับบ้านนะครับ
ตัวใหญ่
ใช้ได้ใช่ไหมเนี่ย
บ่ได้บอกว่าเฮ้ยมึงบ่ต้อง
ตอนเล็ก
มันจะขึ้นมาแบบนี้
ไปสู่มึงบ่ต้องไปอันนั้นนี่แล้วกลับมาอยู่บ้านดีกว่าน้องเอ้ยมันมีความสุขหลายกว่าอ้ายเอ้ยกลับมาบ่แม่นครับแต่ละคนมีภาระหน้าที่บ่คือกันแต่ละคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่บ่คือกันแต่ว่าวิธีการแต่ละคนน่ะมันอาจสิต่างกันนะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าความสุขทุกคนน่ะมันใกล้เคียงกันนะครับถ้าเกิดว่ารู้สึกเศร้ารู้สึกทุกข์รู้สึกว่าทำงานแล้วมันลำบากแวะกลับมาบ้านแค่แวะกลับมาครับแล้วก็มาเติมความสุขก่อนที่สิกลับไปสู่งานอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
เล็กๆนี่เราไม่เอานะมันเล็กเกิน โอเค นี่ดู เมื่อก่อนทำอะไรกินเนาะ กดกี้ดำมานะ อุ้ย
สู้ๆเด้อครับพี่น้องบ้านเฮามัน
ตาใหญ่นะ
จะได้หรอวะ
ก็ส่ำนี้แหละ ลาไปก่อน
ได้ไหมจะได้ ได้ละตัวละ
ฝากใส่
ลองไปห้าป่ะ ใส่ตีน ใส่ตีน ก็ต้องใช้สักคิว เอาใจไม่กินคิดขึ้นนะ
ถ้ามันมีมันจะดังก๊อกอ่ะ
เออมันจะรู้เลยเพราะมันพวกถ้าว่าดินแข็งๆมันจะอยู่ไม่ลึก
อุ้ยนี่ อืม
ถ้าดินแข็งๆมันอยู่ไม่ลึกแต่ถ้าดินนิ่มๆอยู่ลึก
อืม
ดินแข็งๆตัวใหญ่หอย
ถ้าดึงมันแข็งอ่ะ
อืม
มันไม่ได้อยู่ลึกมากอะน้อง มันก็ว่ามันแค่นี้ เออแต่ถ้าน้องไม่แต่ว่าน้องไม่ทอดตัวก็มันอยากนะ
ไม่น้องเวลาจะถูกตัวมันนะเวลาถูกตัวมันจะลื่นๆอ๋อ
ต้องถอดรองเท้า เรามาคำกับตีนนะ เขามันก็ว่าถ้าหนามหน่อยๆคำกับมือมันต้องถอดรองเท้าก็ได้ ซึ่งว่าก็มีตัวน้อยตรงเนี้ย
นี่ พอได้ห้ามันก็มีขึ้นเรื่องวัด
เออพอได้นั่นแหละ
เยอะ
นี่พี่ไข่ส่งตาพี่ไข่
ไหนดูดิ
มัน
ไหนมันอยู่มันอยู่กันไหนเวลามันขึ้นมา
ตาพี่ไข่ ก็แบบนี้
อ๋อ
แบบนี้
โอเค
ตามตาเลย
มาแล้วมาแล้วนี่มือใหม่มือใหม่ให้น้องสิ
มึงไม่หัดขับฟังให้ดีนะ
มือใหม่ บอกไงดีนะ
มันจะลื่นๆนะ
ขอดูหน่อย
อันก็เราห้ามไม่เก็บเป็นกันนี่ตายกันโอ้
โอเค
มัน20 โลได้แล้ว
อุ้ย นี่ครับนี่ครับ
โอ้
ตาใหญ่ตาใหญ่ อ่ะ โอเค ดูนะ
จำบงตรงโฟกัสยำปลากว่าตัวเองลงนี่วุ้ง
นี่มาดูมาดู นี่ครับ หอยไฟไหม้
มันจะลื่นๆนะน้องเวลาน้องเดินไปนะ
ฟังให้ดีนะเลื่อนเลื่อน
อืม
ตรงนี้พี่ตะวันได้สองสามตาตัวใหญ่พี่ไทย
ไม่ทุ่งพาดออกไปไม่ได้นะ
ต่อ
ครั้งนี้เปล่าครั้งนี้เปล่าอุ้ย
มีเหรอ
มาหานะครับ ครั้งละตัวครั้งละตัว้นี่
โอ
ครั้งละตัว
เดี๋ยวนะ
โอเคโอเคเซียนเซียนเซียน
ลองรู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างชายกับ
โน มันก็รู้สึกว่าเป็นไม้เป็นชิ้นใหญ่ๆแหละแต่ว่า
มีไหม
หัวเนี้ยยังไม่รู้สึกว่าโดนหัว
โอ้ไหนดูดิ
แต่ก่อนมันจะมี
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ เซียนเซียนโอ้สามตาเลยเหรอ ตาใหญ่พีนะครับ
ไม้
โอ้ตาใหญ่นะ โอเค โอ้ตาใหญ่ด้วย นั่น
สองตา
ตาตาเนี่ย โอ้
ด้วย
ไม่ไรดิไม่ไร โอ้โห โอเค มี
ไม่มี
ไม่มี โอ้โอเค
เยอะไม่เยอะ
โอ้
ติด เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นนะไม่ใช่
ไม่ใช่ ไหนวะ
ดังอยู่นี่นะ
เออ มันกดไม่ขึ้นนะ
ทองกูไม่ขึ้น นั่นน่ะ
เหมือนขี้หก ต้องมีนี่
นี่สองตาครับติดโอ้โห
สองตาบ้มๆเลย
สุดยอดอาจารย์อาจารย์
เรือติดตรงนี้
เออสาย เดี๋ยวขอใส่ถุงก่อนพี่
นี่ครับนี่นะครับ โอเคโอ้ย เดี๋ยวเราไปย่างกินกันนะครับเนี่ยย่างกินกัน นะนาเซียน
จัดไป
นี่ทีมงานทีมงาน นี่แหละที่ ได้กี่ตาโอ้โหที่ใหญ่จริง ทีมงานทีมงาน
คนพามาหาหอยเทแล้ววู้ฮู
โอ้โห
้
ตัวใหญ่ๆนะครับ
บอมบอมโอ้ย
โอ้ไม่ใช่หิน
ผิด
นึกว่าทำอะไรดังเก๊ก เวลาเราคาบมันจะมีเสียงนะครับ
ใช่
ถ้าโดนตัวมันจะมีเสียง
มาค่ะ
นั่นเนี่ยเสียงดัง
ไปค่าย
อุ้ยหอยอ่ะ
หอยหอย
อ๋อโอ้ยนี่ขนาดเดินหานะครับเดินหา นี่ไม่ได้เล็กกว่านี้ไม่ใช่เอานี่
เออมึงได้ตาย
ตาเลย
หมดไหม
ครับนี่นะครับ นี่
มันเป็นยังไง
แซ่บๆป่ะ
ทีมงาน เดี๋ยวแม่ครัวแม่ครัว
นี่บอลเหลือตายเย่มาพี่นะ
บ้า ไอ้
มานี่ตาเล็กสุดเลยจ้ะ
ตาเล็กสุดเลย
นี่ตาเล็กๆเลย
ถ้าเล็กถ้าใหญ่สุดต้องเอานี่นู้
นี่ตาเล็กๆนะครับ
ขึ้นนะมั้ง
ขึ้นแล้วนกนี่ร้องตั้งนาน
บุ้ม ได้มัดกินนั้นมัน
โอ้ยนี่นี่ ตอนนี้
ไม่ใช่ป่าทะเลนี่อยู่ที่บนเขาบนเขา รอดู
ต้องถ่ายออกไปหาทะเลกันพี่ตะวัน
หาเสร็จแล้วก็กินได้เลยครับ
ได้ถอนไปนะ
ยาวนาน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เอา